สวัสดีครับเพื่อนๆชาว car สามหกห้า ทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง รู้ก่อนผ่อนกับเจ้า บี เอ็ม หกสามศูนย์ i GT M Sport X หก xDrive สามสิบ ดี M Sport และ BMW M แปด Coupe Competition ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวเปิดราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการจัดงานใหญ่โตอะไรกันไปมากมาย ก็ยังคงเปิดแบบออนไลน์เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เปิดพร้อมกันทีเดียว สาม คันรวดซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาสเปคภายนอกภายในที่น่าสนใจของเจ้า บี เอ็ม ทั้ง สาม คันนี้จะเป็นเช่นไรนั้น และราคาจะดีแค่ไหน งั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ เริ่มกันด้วยคันที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ BMW หกสามศูนย์ i GT M Sport ซึ่งเจ้า หกสามศูนย์ i ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถทรงสไตล์คูเป้ สี่ ประตู ที่รูปร่างหน้าตานั้นก็คล้ายกับ บี เอ็ม Series ห้า โฉม จี สามสิบ นั่นแหละครับ แต่ว่ามีการทำด้านท้ายนั้นให้ลาดลงไปยันฝากระโปรงท้าย ดูแล้วให้อารมณ์สวยงามสปอร์ตมากกว่า Series ห้า โฉม จี สามสิบ นั่นเลยนะครับ โดยการเอามาขายในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี Twin Power Turbo ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพัน รอบถึง หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ รอบถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ขับเคลื่อนแบบล้อหลัง โดยเจ้า หกสามศูนย์ i GT M Sport ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมิติตัวถังที่ยาว ห้าพันเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าเมื่อนำไปเทียบกับ บี เอ็ม Series ห้า โฉม จี สามสิบ นะครับ ก็จะมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร กว้างกว่า สามสิบสี่ มิลลิเมตร สูงกว่า เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนั้นยาวกว่า Series ห้า ถึง เก้าสิบห้า มิลลิเมตรอ่ะก็จะไม่ให้มันยาวกว่ากว้างกว่าได้ยังไงล่ะครับ นี่มันซีรีส์หกนะครับ ถ้ามันเล็กกว่าแล้วก็ไปซีรีส์สี่ดีกว่ามั้ง โดยอุปกรณ์หลักๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีดังนี้ มีช่วงล่างถุงลมแบบ Adaptive Two Axle Air Suspension มีการเพิ่มหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมด้านหน้าแบบ Head Up Display หน้าจอมาตรวัดนั้นเป็นแบบดิจิตอล มีระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติ มีรีโมทคอนโทรลสามารถควบคุมรถในการจอดรถได้ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางจราจร ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางจราจร ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกแบบอัตโนมัติขณะถอยจอด มีระบบเบรกอัตโนมัติและตรวจจับคนเดินถนนได้ มีระบบปรับองศาการเลี้ยวแบบอัตโนมัติเมื่อจะเกิดการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบป้องกันก่อนเกิดเหตุ Active Protection มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นั้นราคาก็ปรับลดลงจากรุ่นเก่าถึง สามแสนสี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งราคาของเจ้า บี เอ็ม Series หก หกสามศูนย์ i GT M Sport ตัวนี้นะครับ ราคานั้นก็อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันที่ สอง BMW X หก xDrive สามสิบ ดี M Sport ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์รถ SUV สี่ ประตูคูเป้ยกสูงนะครับ ซึ่งรูปทรงนั้นดูไปดูมาก็คล้ายกับเจ้า หกสามศูนย์ ไอ ตัวเมื่อกี้อยู่นะครับ แต่ก็มีการนำมายกสูงขึ้น ให้อารมณ์ดูลุยๆ บึกบึน เข้าป่าเข้าเขาได้บ้างนะครับ โดยเจ้า X หก ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี พ่วงด้วย Twin Power Turbo ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ โดยด้านมิติตัวถังนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง สองพันสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น สองร้อยสิบหก มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าเมื่อนำไปเทียบกับ บี เอ็ม X หก โฉม เอฟ สิบหก รุ่นเดิมนะครับ ก็จะมีความยาวมากกว่า ยี่สิบหก มิลลิเมตร กว้างขึ้น สามสิบห้า มิลลิเมตร เตี้ยลง หก มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อนะครับ ยาวขึ้น สี่สิบสอง มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้า X หก ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจดังนี้ พวงมาลัยนั้นเป็นแบบไฟฟ้า Servotronic มีช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive M Suspension มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะ X-Drive มีระบบควบคุมการขับขี่ขณะลงทางลาดชัน ระบบจอภาพแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมด้านหน้าแบบ Head Up Display ระบบช่วยรถเข้าจอดแบบอัตโนมัติ ระบบท่อไอเสียแบบ M Sport ระบบ Driving Assistant Professional ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะมีการเตือนเมื่อรถเราออกนอกช่องทางจราจร เตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา เตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง มีระบบช่วยเบรกแบบอัตโนมัติ ทั้งตรวจจับเจอรถเจอคนเจอสิ่งแปลกปลอมอะไรด้านหน้านี่เบรกให้เลยนะครับ มีระบบช่วยเบรกแบบอัตโนมัติขณะถอยจอด ระบบเตือนป้ายจราจร ซึ่งราคาของเจ้า BMW X หก xDrive สามสิบ ดี M Sport ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัวสุดท้ายคันที่ สาม นะครับ เป็น BMW M แปด Competition Coupe ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดแล้วในการเปิดตัวครั้งนี้ คันก็ใหญ่ราคาก็แรง โดยเจ้า บี เอ็ม เอ็ม แปด Coupe ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด วี แปด สี่จุดสี่ ลิตร สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า ซีซี พ่วงด้วยเทอร์โบ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบถึง หกพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ M Steptronic แปด สปีด ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ โดยจะมีมิติตัวถังที่ยาว สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าตัวถังขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้ ถ้าจะไปเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Mercedes-Benz แล้วแล้วก็ก็ต้องไปชนกันกับเจ้า Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี เอส หกสิบสาม Coupe นั่นเลยนะครับ สูสีดูดีลงตัวกันเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ โดยอุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจนั้นก็มีดังนี้นะครับ มีระบบเฟืองท้ายแบบ M Sport Differential ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive M Suspension มาพร้อมกับพวงมาลัย Power ไฟฟ้าแบบ M Servotronic มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน Adaptive Cruise Control มีระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ M X Drive ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สอง ล้อ สี่ ล้อ แล้วก็แบบ สี่ ล้อสปอร์ต มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมด้านหน้าแบบ Head Up Display มีระบบช่วยนำรถเข้าจอดแบบอัตโนมัติ มีท่อไอเสียแบบ M Sport และก็ยังมีระบบ Driving Assistant Professional มาให้กันด้วย ก็จะมีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางจราจร เตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา เตือนเมื่อมีรถผ่านขณะถอยหลัง มีระบบเบรกอัตโนมัติ มีระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อตรวจจับคนตรวจจับรถยนต์ได้ และก็มีระบบเตือนป้ายจราจรให้กันอีกด้วย ซึ่งราคาของเจ้า บี เอ็ม M แปด Coupe Competition ตัวนี้นะครับ ราคานั้นก็อยู่ที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเจ้า BMW ทั้ง สาม รุ่นที่ผมกล่าวมานี่นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ บี เอส ไอ Standard ที่รับประกันตัวรถเป็นเวลา สาม ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษา บี เอส ไอ นานถึง สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตรมาให้กันอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม ทั้ง สาม รุ่นที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวเปิดราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่หวั่นโควงโควิดอะไรกันเลย ใครมีเงินช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับรอให้โควิดซาซาก่อนอาจจะไปจับจองก็ได้ หรือว่าถ้าใครอดใจไม่ไหวจริงๆ อยากจะเป็นเจ้าของแล้วพรุ่งนี้มะรืนก็ต้องปิดหน้าปิดตา save ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ระวังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากคนอื่น แล้วก็ตัวเราเองแพร่ไปคนอื่นด้วยนะครับของอย่างนี้ผมรู้เลยว่าใครที่จับจ้องอยู่แล้วแล้วก็อดใจไม่ไหวอย่างแน่นอนสวยงามจริงๆ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า BMW ทั้ง สาม รุ่นนี้ที่ผมกล่าวมา คิดว่ามันน่าผ่อนหรือไม่น่าผ่อนอย่างไร หรือว่าเพื่อนๆอยากได้คันไหนแล้วแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ